สวัสดีค่ะ วันนี้ทำปลาดุกทะเลทอดกรอบผัดพริกแกงมาฝากค่ะ เริ่มจากนำปลาดุกลงไปทอดในน้ำมันให้เหลืองกรอบเลยนะคะ แล้วตักขึ้นพักไว้ค่ะ ตั้งกระทะอีกครั้งหนึ่งแล้วใส่น้ำมันลงไปค่ะ ตามด้วยพริกแกงคั่วค่ะ ผัดให้หอมๆค่ะ ใส่น้ำตาลมะพร้าวหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ตามด้วยน้ำปลาประมาณสองช้อนชานะคะ ผัดให้เข้ากันจนน้ำตาลละลายค่ะ แล้วก็เติมน้ำสะอาดลงไปนิดหน่อยค่ะ เวลาใส่เนื้อปลาไปผัดจะได้ไม่แห้งจนเกินไปนะคะ เสร็จแล้วเราใส่น้ำมันหอยค่ะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ชิมรสดูแล้วอ่อนเค็มไปนิดนึงก็เติมซีอิ๊วขาวนะคะ เสร็จแล้วเราเปิดไฟแรงค่ะ ตามด้วยมะเขือเปราะที่เราผ่าไว้ค่ะ มะเขือเปราะเรานำไปแช่น้ำเกลือก่อนนะคะ ก่อนนำมาปรุงมะเขือเปราะจะได้ไม่ดำค่ะ ผัดด้วยไฟแรงๆค่ะ จนมะเขือใกล้สุก แล้วใส่ปลาดุกที่ทอดไว้ลงไปค่ะ ตามด้วยใบมะกรูดฉีก กระชายซอย พริกไทยสดและใบโหระพาค่ะ ช่วงนี้เปิดไฟแรงนะคะ แล้วก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะ พอใบโหระพาเริ่มสลดก็ปิดไฟค่ะ พร้อมอร่อยได้แล้วค่ะ ทานกับข้าวสวยอร่อยจริงๆค่ะ มาทานข้าวกันค่ะ